สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาระบายสีกันนะครับ ตัว ระบายสีตัวซูเปอร์แมนกับแบทแมนนะครับ ดูหน้าตาแล้วก็ ไม่ค่อยจะถนัดสไตล์อเมริกันคอมิกสักเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเลยเราจะมาระบาย สีในส่วนของ ชุดแบทแมนนะครับ ก็คือตรงส่วนของหมวก นะครับ ผ้าคลุม จะเป็นสีฟ้าแล้วตัวจะเป็นสีเทานะครับ ก็ แล้วแต่ตำรานะครับ แล้วแต่ แบบว่า จะเป็นยังไงนะครับ บางที่หมวกจะเป็นสี ดำหรือน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ตัวจะเป็นสี เอ้ยไม่ใช่ ตัวก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แต่แบบที่ดูในตอนนี้ก็คือตัวจะเป็นสี เทานะครับ แล้วก็ หมวกจะเป็นสีออก ฟ้าฟ้านะครับ ฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวตาจะให้เป็นสีเหลืองนะครับ จะได้ดูแบบวิ้งวิ้ง ก็ระบายสีฟ้าอ่อนลงไปนะครับ ให้ทั่ว ไม่ต้องเข้มมากนะครับ ต่อมาเราก็จะใช้สีน้ำเงินนะครับ มา ระบายในส่วนที่ ทำให้ดูมันมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ เว้นบางส่วนนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่โดนแสงนะครับ อย่างตรงส่วนนี้ก็จะเว้นไว้ตรงส่วนที่เป็นโหนกแก้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเว้นตรงส่วนที่เป็นโหนกคิ้ว ทำให้รู้สึกว่ามัน มีความนูนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ เว้นตรงส่วนที่เป็นปลายคางนะครับ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อที่เป็นมัดใหญ่หน่อย เราก็จะ เว้นมีส่วนนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วน ตรงเล็กๆอาจจะไม่ได้เว้นเอาไว้ เนี่ยครับ เราก็จะได้ส่วน ที่เป็นส่วน หัวนะครับ ส่วนหน้ากากส่วนหัวของแบทแมนไปแล้ว มันก็จะดูแบบว่า เป็นสีน้ำเงินนะครับ บวกกับตรงเงาที่เราถมดำลงไปนะครับ มันจะดูเข้มๆ ก็จะ ทำให้ดูแบบ อึมครึมมากขึ้นนะครับ เหมาะกับความเป็นแบทแมน ก็คือมันจะมี ชีวิตอาศัยอยู่ในความมืดนะครับ ตัวของแบทแมน โผล่มาเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ทีนี้ <coughs> จะใช้สี ออกสีม่วงๆนะครับ ระบายตรงส่วนที่เป็น แบ็กกราวด์นะครับ ระบายบางๆ เพื่อให้มัน เต็มภาพนะครับ ภาพนี้ เราจะระบายกัน ให้แบบภาพสมบูรณ์ไปเลยนะครับ ภาพนี้ ดังนั้นคลิปนี้ก็จะยาวพอสมควรนะครับ แต่ใครทนดูจนจบนะครับ ก็ มีเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ ใครดูจนจบมีเกมให้เล่นนะครับ อย่าลืมดูจนจบแล้วมาร่วมสนุกกันนะครับ จริงๆซูเปอร์แมนกับแบทแมนอันนี้มันก็เป็นตัวแทนของ ฮีโร่กลางวันและฮีโร่กลางคืนนะครับ แบทแมนจะ ไม่ค่อยปฏิบัติงานตอนเช้านะครับ ส่วนซูเปอร์แมนก็จะไม่ค่อยออกตอนกลางคืนนะครับ ถึงแม้ว่า ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นซูเปอร์แมนออกตอนกลางคืนนะครับ แต่ทุกวันนี้ซูเปอร์แมนจะอยู่ประเทศไทยได้ค่อนข้างลำบากนะครับ เนื่องจากหาที่แปลงร่างไม่ได้นะครับ พอจะแปลงร่างทีต้องวิ่งเข้าตู้โทรศัพท์ มีอยู่ยุคหนึ่งนะครับ ตู้โทรศัพท์ของ ในเรื่องซูเปอร์แมน มันเป็นตู้โทรศัพท์ที่ถ่ายรูปผู้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วซูเปอร์แมนเข้าไป แปลงร่างในนั้น ทำให้ถูกถ่ายรูปด้วย <coughs> ต่อมานะครับก็เอาสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ระบายในส่วนของ ลำตัวซูเปอร์แมนลำตัวแบทแมนนะครับ เราจะระบายแบทแมนให้เสร็จก่อนค่อยไประบายในส่วนที่เป็นซูเปอร์แมนนะครับ ก็บางทีก็จะต้องใช้มือกดกระดาษเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ เทปกาวยึดเอาไว้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราระบายสีอะไรออกไป มันจะทำให้ กระดาษขยับก็ต้องใช้มือกดเอาไว้นะครับ <coughs> ต่อมานะครับใช้สีเทานะครับ พอกระดาษขยับปุ๊บมันก็จะไม่ตรงกับกล้องนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง โอ้ย ใช้สีเทานะครับ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม อาจจะต้องกดหน่อยนะครับ เพราะว่า เนื้อสีไม่ค่อยเกาะกระดาษสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องใช้สีเทา จริงๆสีเทานี้เป็นสีเทาที่เนื้อสีค่อนข้างอ่อนนะครับ สีอ่อนก็คือสีไม่เข้มนะครับ ไม่ใช่อ่อนนุ่ม เดี๋ยวระบายส่วนตัวก็จะเลื่อนอันนี้ขึ้นมาดีกว่า จะได้เห็นนะครับ จะได้เห็น ขั้นตอนที่ระบายลำตัวทั้งหมด เพราะว่าลำตัวบางส่วนมันตกกล้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการระบายสี หน้ากากและลำตัวของแบทแมนแต่ว่า สิ่งที่เราขาดไปก็คือ ส่วนที่เป็น ผิวหน้าของแบทแมนนะครับ เรา ลืมระบายนะครับ ต่อมาก็ใช้สีเนื้อนะครับมาระบายทับ จะเป็นการเกลี่ยสีส้มให้เนียนขึ้นด้วยนะครับ แล้วในความมืด ก็จะขอให้แบบมีสีน้ำเงินมาเจือลงไปในสีเนื้อด้วย มีใครได้ดูเรื่องนี้แล้วยังครับ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เข้าโรงไปแล้วยังนะครับ ที่เป็น แบทแมนกับซูเปอร์แมนสู้กันนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาออกมา หยอกกันนะครับ ออกมาหยอกกันนิดๆหน่อยๆ เสร็จแล้วเขาก็ดีกันนะครับ กลายเป็นว่า คนดูก็จะเสียเงินไปดู ฮีโร่สองตัวนี้หยอกกันนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ดูนะครับ น้องๆคนไหนได้ดูก็ มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ แบทแมนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ลำตัว นี่หัว ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาระบายสีซูเปอร์แมนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูจนจบคลิปนะครับ มีกิจกรรมให้ทำ มีกิจกรรมให้เล่นอีกนะครับ จนจบคลิปนี้ คราวนี้ก็ระบายสี หน้าซูเปอร์แมนนะครับ ดู ซูเปอร์แมนของเราหน้าตาดูอวบอิ่มมากนะครับ อันนี้คือแก้มนะครับ นี่คือส่วนของลำคอ คราวนี้ก็ระบายสีเนื้อลงไปนะครับ เราจะเว้น ขาวๆไว้บางส่วนนะครับ เพื่อให้ดูแบบมันมีมิติมีน้ำหนัก เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าระบายจนหมดหน้ามันจะเรียบนะครับ น่าจะแบน อันนี้ก็จะเว้นขาวไว้บริเวณนี้นะครับ สันของหน้าผาก สันของจมูก แล้วก็โหนกคิ้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ลืมส่วนที่เป็นโหนกแก้มตรงนี้นะครับ นิดนึง มุมปากตรงนี้ เว้นไว้ได้นิดนึงนะครับ โอ้ยโอ้ย เศษยางลบ เศษยางลบทำเสีย นี่นะครับ ผิวหนังส่วนใบหน้าของ ซูเปอร์แมน ผมก็ไม่ต้องไประบายอะไรมันมากนะครับ ต่อมาก็ใช้สีน้ำเงินนะครับ ระบายในส่วนที่เป็นเงาของ ผ้าคลุมสีแดงนะครับ ก็ใช้สีน้ำเงินระบายในส่วนที่เป็นเงานะครับ นี่ ขยับไฟนิดนึงนะครับ จะได้ เห็นสีชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วต่อมาก็ใช้สีแดงนะครับ สีแดงระบาย ในส่วนของผ้าคลุมเลยนะครับ ให้เป็นแบบ เข้ามาเจือปนในส่วนของ ผ้าคลุมของ แบทแมนด้วยเลยนะครับ มันจะได้รู้สึกแบบว่ามัน กลมกลืนเข้าหากันนะครับ ก็ระบายอ่อนๆไปก่อนนะครับ ให้รู้ว่ามันคือส่วนของสีนี้นะครับ ต่อมาก็ ลงสีให้เข้มขึ้นนะครับ ดูในจอแล้วสีมันไม่ค่อยเข้มเลย สำหรับน้องๆที่ปิดเทอมนี้นะครับ แบบว่าอาจจะต้องแยกย้ายโรงเรียนกับเพื่อนๆ ของขวัญที่ดีสำหรับการเอาให้เพื่อนเป็นที่ระลึกนะครับ หรือใครจะจีบสาวนะครับ ผู้ชายหนุ่มๆจะจีบสาว ของขวัญที่ดีก็คือการ วาดรูปนะครับ วาดรูปไปจีบเป็นอะไรที่แบบ กี่ยุคกี่สมัยก็ได้ผลนะครับ ดังนั้นน้องๆมาหัดวาดรูปกันนะครับ วาดเองนะครับ อย่าไป จ้างใครหรืออะไรนะครับ อันนั้นมันเป็นการโกหกนะครับ ไม่ดี เรามาหัดวาดรูปครับ แล้วเดี๋ยววาดเก่งแล้วต่อไปก็ ใครที่แบบ จะแยกกันกับเพื่อนจะอะไรพวกนี้ก็ การให้ของขวัญที่เป็นรูปถ่ายเป็นรูปวาดจะ ก็เป็นของขวัญที่ จัดว่า มีคุณค่าน่าสะสมนะครับ พี่ก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาวาดรูป เพื่อนๆสมัยเรียนเอาไว้นะครับ ทีนี้พอ ผ่านไปนานๆนะครับ เอารูปเก่าๆนั้นมาดู ก็คือเขาจะวาดเพื่อนทั้งกลุ่มทั้งแก๊งเลยนะครับ พอผ่านเวลานั้นไปก็จะเอามาดูว่า ตัวนี้คือใคร ตัวนี้คือใครนะครับ ก็จะ ได้แบบ รำลึกถึงกันนะครับ ดูก็มีความสุขดีนะครับ ดังนั้น น้องๆที่แบบ จะให้ของขวัญเพื่อนเป็นอะไรดีก็ลองเอาการวาดรูปไป เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณานะครับ ว่าจะ ให้อะไรเป็นของขวัญเพื่อนดีนะครับ แล้วในวันข้างหน้าก็จะคิดถึงกันได้ไปอีกนานเลยนะครับ ถ้าวาดไม่เป็นก็มาดูนะครับ ช่องสอนวาดการ์ตูนเนี่ยนะครับ จะสอนให้น้องๆวาดรูปเป็นนะครับ ต่อไปใช้สีน้ำเงินนะครับ ระบายในส่วนของ เสื้อซูเปอร์แมน มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางเพจเขาก็บอกว่า สองคนนี้เป็นแฟนกันนะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็แล้วแต่จะไปปรุงแต่งกันนะครับ เอาสีอะไรเข้ามาแทรกดีเอ่ย เอาเป็นสีออกม่วงๆนี้แล้วกันนะครับ จริงๆมันควรเป็นสีโทนน้ำเงินมากกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นโทนม่วงๆมันจะ ไม่ใช่สี ในเชิงของฮีโร่นะครับ ฮีโร่จะเป็นสีเชิงแบบน้ำเงินฟ้าๆอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาก็ใช้สีแดงนะครับ ระบายในส่วนของตัว S ที่อยู่ที่หน้าอก ระบายให้เท่ากันไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มน้ำหนักเข้ม อีกทีหนึ่ง คราวนี้ background นะครับ background ของซูเปอร์แมนเราจะใช้เป็นสี ส้มนะครับ เพื่อให้แบบรู้สึก เป็นความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง ฮีโร่กลางคืนกับฮีโร่กลางวันนะครับ กิจกรรมที่จะให้เล่นกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้น้องๆมาคอมเมนต์กันนะครับว่า น้องๆจะให้ใครชนะนะครับ โดยกติกาก็คือใส่แฮชแท็ก แล้วก็พิมพ์ชื่อของฮีโร่ที่น้องๆเลือกนะครับ จะเป็นแฮชแท็กว่า Batman หรือแฮชแท็กว่า Superman ก็ได้นะครับ สำหรับทีมที่ชนะเราจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับ แล้วก็ รับภาพนี้ไปเป็นที่ระลึกนะครับ ผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นจะได้รับภาพนี้ไปเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วรูปอื่นๆจะมีกิจกรรมแบบนี้ไหม ต้องคิดดูก่อนนะครับว่าจะ มีดีไหมนะครับ อย่างรูปจอมโจรคิดที่วาดไปก่อนหน้านี้นะครับ หรือคิริโตะนะครับ หรือแม้แต่ ตัวอื่นๆที่ได้อย่างเช่นแอนท์แมนหรือ Wonder Woman ที่เราจะวาดกันนะครับ ก็อาจจะมีกิจกรรมนี้ ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการระบายสี ซูเปอร์แมนและ แบทแมนนะครับซูเปอร์แมนสู้กับแบทแมนนะครับ การประจันหน้ากันของ2ฮีโร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ